ทำไมข้าวมันไก่ร้านนี้แพงจังแถมไม่อร่อยด้วย
ถ้างั้นไปกินข้าวมันไก่ร้านลึกลับไหม
มันอยู่ตรงไหนหรอ
เดี๋ยวรอเขาเก็บเงินเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน
พ่อค้าเก็บเงิน ใช่ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวโชว์ให้ดู
ใครอยู่ไหมครับ
หวัดดีจ้าพ่อหนุ่ม มากินข้าวมันไก่ใช่ไหมจ๊ะ เข้ามาเลยจ้า อยากกินอะไรสั่งเลยนะจ๊ะ
ได้ครับ
โอ้ยเมสซี่อิ่มแล้วจ่ายตังค์ให้หน่อย
เอ้ย ลืมไปจ่ายร้านนั้นไปแล้ว พ่อค้าเก็บเงิน
กูได้ยินแล้วพวกมึงตายแน่
เฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ได้แล้วต้องเรียกโหราชา